สวัสดีครับผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทีคนะครับวันนี้จะมาเสนอพวกงานกังไสงานเครื่องลายครามเบญจรงค์นะครับใครมีแบบนี้ทางร้านรับซื้อราคาสูงนะเผื่อบางทีมีอยู่ที่บ้านไม่รู้ว่ามันจะมีราคาไหมลองส่งรูปมาประเมินราคาทางแชทกับทางร้านบุรินทร์แอนทีคนะครับ ทางร้านจะ สอนคร่าวๆนะครับ ว่าจะดูยังไงว่าของเก่ามันคือของเก่าที่ทางร้านรับซื้อบางคนบอกส่งรูปมาไม่ค่อยรับซื้อเลย ก็ลองดูนะครับ ถ้ามันเป็นพวกลายอย่างนี้คือลายยูทิวทัศน์นะครับผม ดูจากใต้ชามใต้ฝานะครับผมมันจะมีรอยยุบตัว ถ้ามีรอยยุบตัวของการเก็บเก่าเนี่ยก็คืออันนี้คือของเก่าทางร้านจะรับซื้อ แต่ว่าราคาจะเท่าไหร่เนี่ยจะอยู่ที่ลายแล้วก็อยู่ที่สภาพของสินค้าชิ้นนั้นด้วย ว่าครบชุดไหมชามมีฝาไหมถ้าชุดน้ำชาอย่างเงี้ยมันจะมีต้องมีฝาแล้วก็ต้องมีจานรองต้องครบชุด ถ้าครบชุดจะมีราคาครับ ส่วนใหญ่ที่จะมีราคาก็คือมันเป็นพวกลายมังกร ลายพวกเทพพวกเซียน พวกนี้จะพอมีราคา และการเขียนลายดูสิครับผมดูใกล้ๆนะ ลูกค้าลองดูนะครับ การเขียนลายเนี่ยมันจะมีสีเข้มสีอ่อนตัดกันเห็นไหมพวกนี้คือการเขียนมือ มันจะมี การตัดสีของลายมันเนี่ยมันจะตัดสีเข้มสีอ่อน ก็คือพวกนี้คือการเขียนเก่า ไม่ได้การพิมพ์ลายมาใหม่นะฮะ แล้วก็จะมีรอยยุบตัวแล้วก็จะมี mark ภาษาจีนเป็นยี่ห้อครับผมเนี่ยคือของแท้แน่นอนของเก่านะครับ ถ้าอย่างเงี้ยใครมีชามฝาแบบนี้นะ ฝาตัวตรงกัน mark ตรงกันทั้งฝาทั้งชามอย่างเงี้ย ชุดหนึ่งสวยๆอ่ะทางร้านบุรินทร์แอนทีครับซื้อชุดละเป็นหมื่นนะ ถ้าชุด ตัวใหญ่นะครับ ชามฝาใหญ่หน่อยนะขนาดใหญ่อ่ะ ถ้าขนาดเล็กก็จะถูก เนี่ยถ้าเป็นลายอย่างพวกเนี้ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นลายดอกไม้พวกนี้จะถูกหน่อย จะถูกกว่าลายเป็นทิวทัศน์พวกนี้นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยก็หลายหลายพันฮะชุดหนึ่งถ้าฝาชามฝาใหญ่นะ แล้วก็อันนี้อีกชุดหนึ่งอ่ะชุดน้ำชามังกรนะครับ ถ้า mark ฝาตัว ถ้วยน้ำชาแล้วก็ชาแล้วก็ฝาจานรองเป็น mark เดียวกัน ชุดหนึ่งรับซื้อหลายหลายพันถึงหนึ่งเป็นหมื่นเลยนะฮะมีส่งรูปมาประเมินราคาทางแชทกับทางร้านบุรินทร์แอนทีคได้เลยนะ ทางร้านรอรับซื้ออยู่ทุกวันนะครับ ซื้อไม่จำกัดจำนวนเลย ขอให้สวยแท้มีส่งมาได้เลยนะครับ ทางร้านจริงใจพูดตรงครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ